สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับช่อง Tonkla Channel นะครับ วันนี้ก็จะทำ ASMR ครั้งแรกของเรานะครับ ก็คือ วันนี้จะมาทำ ASMR เป็น วุ้นกรอบนะครับ มาทดสอบความกรอบของวุ้นกรอบนะครับ ว่ามันจะกรอบขนาดไหนแล้วก็เป็น ASMR ครั้งแรกก่อนอื่นของผมนะ ก่อนอื่นก็ต้อง หาที่ตั้งกล้องก่อนคือจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เป็น อุ้ยวิวสวยครับ แล้วก็จะตั้งไว้ตรงนี้โอเคโอเควิวสวยดี ได้ background อะไรเสร็จแล้วก็ต้อง มีอุปกรณ์นะครับ เสริมก็คือไมค์เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเอามันอีกนะครับคือ โอเคครับ แล้วก็มีวุ้นกรอบ มาทำกันเลยครับ ก็มีอุปกรณ์ครบแล้วนะครับ มีที่ตั้งกล้อง มีไมค์ มีขนมที่จะทำ ที่จะกินนะครับ แล้วก็เราจะมาเริ่มทำ กันเลยนะครับ โย่ เข้าสู่โหมด ASMR ใน สาม สอง หนึ่ง สีชมพู ชานมไข่มุก ก็โอเคนะครับวุ้นกรอบอร่อยมากนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากมาทำเองมาครั้งแรกนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำเองก็คอมเมนต์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ ก็เฮ้ย <laughs> ก็นะครับ ก็เป็นการทำเอครั้งแรก เอสครั้งแรกก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ถ้ามีผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยครับ บ๊ายบายครับ โย่